หมูอุ้ยอุ้ยหมู หมูมันมาอุ้ยหมูมันจะมาแกล้งแม่นะไม่ใช่เลยนะอุ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นไหมเห็นตัวนี่นี่ ตัวอะไรตัวอะไร อุ้ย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  นี่ตัวอะไรอ่ะ นี่ตัวอะไรนี่ตัวอะไร นี่ตัวอะไรตัวอะไรเนี่ยฮะทำไมมันดื้อจัง นี่ ความดื้อ ดื้อไหม ดื้อไหม นี่อะไร ไอ้น่ะทำไมหน้าเหมือนแอนนี่อ่ะ นี่มันคือตัวอะไรนะ นี่มันคืออุ๊ย นี่มันคือตัวอะไรนะ ไอ้น่ะ เจ้าอุ๊บนี่ปิดเลยปิดเลย ปิดเลยปิดเลย อุ๊ย อุ๊ย ปิดปิด อุ๊ย ตกใจ ตกใจ มือป้อมป้อมมือป้อมนี่นี่นี่ว้าย เขาไปทำอะไรในนั้นอะ ฮะเขาไปทำอะไรว่าง มันจะดื้อเกินไปแล้วเนี่ยนี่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 ไง เฮ้ยจะดื้อดื้อดื้อ ดื้อดื้อ จับจุดจับจุดจับ มาจับจุดจับจุดจับจุดมาจับจุดจับจุดจับ ชอบไม่ใช่อะไรหรอกอุ้ยอุ้ยชอบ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 ทำเป็นทำเป็นโมโหไปงั้นแหละค่ะไอ้เจ้า นี่อุ้ยนี่อะไรอุ้ยนี่ปุ๊บอุ้ย นี่อะไรแม่จับหน่อยแม่จับหน่อยอุ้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 ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่อะไรว้ายนี่มันว้าย ทำไมอ่ะก็ให้เขาดูพุงนี่ไงนี่ไง มาขอดูพุงหน่อยขอดูพุงก่อนขอดูพุงก่อนขอดูพุงก่อนขอดู นี่นี่นี่ มันใช่เอาจีเอาจีเอาจี ทิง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 อุ้ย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 นิ่ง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  นิ่ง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 อุ้ย ตัวเองแกล้งเขาก่อนนะ ตัวเองแกล้งมีก่อนไม่ใช่เหรอพอมีเอาคืนทำไงอ่ะทำไมอ่ะ ก็ตัวเองทำแม่ก่อนไม่ใช่เหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยไปแล้วไปแล้วตามตามแม่ทำแม่ทำแม่ตามฉี่แม่ตามฉี่แม่ก็ตามฉี่ อืม ดูรอย นี่นี่ฝีมือใคร ฝีมือใครเนี่ย ฝีมือใครฮะฝีมือใครเนี่ยที่นอนเนี่ย ฝีมือใคร ไอหมูเลยเนี่ยไอหมูเนี่ยหมูเนี่ย ไม่ให้เรียกว่าอ้วนนะคะ ห้ามเรียกว่าอ้วน เรียกหมูได้ค่ะ อุ้ยอุ้ยเข้ามุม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 อับแล้ว มันจะมาแกล้ง เมื่อกี้มันจะมาแกล้งไม่ใช่อะไรนะ มันจะมา มันจะมางับขา เมื่อกี้มันงับขาจะมางับขาจะมางับขางับงับงับมึง หนีแล้วหนีก่อน